สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับ ก็พามาดูครับ พื้นที่ในส่วนของ ที่เราจะปลูกต้นไม้นะครับ ไม่รู้ว่าจะปลูกได้หรือเปล่านะครับนี่ ยังไม่ได้เคลียร์ลิงนะครับ เคลียร์ลิงก็ไม่รู้จะเอารถไหนเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีตอไม้ด้วยนะครับ ถ้าราคามันได้ก็ค่อยว่ากันนะครับ นี่ครับ พื้นที่ก็ไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าน้ำเซาะครับ น้ำเซาะเห็นไหม มันจะเป็นเบื้อง เป็นเบื้องเป็นเนินนะครับ นี่ก็จะมี เง่าของต้นไม้นะครับ นี่ มีราคาแบบราคาโจรมาเนาะนี่ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ครับ มันจะเป็นเวิ้งครับ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ เอามาดูครับ พยุงครับผม ถือว่าเป็นไม้ที่ทนนะครับ ทนต่อความแห้งแล้งนะครับ นี่ เริ่มผลิใบใหม่ออกมานะครับ นี่ ใบใหม่ของเขา นี่ก็ใบใหม่นะครับ พวกนี้ก็คือคนละชุดคนละร้านนะครับ คนละร้าน ก็บางต้นก็ผลัดใบครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งปกติ ต้นไม้เขาก็จะผลัดใบนะครับ ผลัดใบแล้วเริ่มงอกใหม่นะครับ ในหน้าฝนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงหน้าฝนหรอก มันผลัดใบประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็เริ่มงอกแล้ว นี่มันจะเป็นตุ่มอย่างนี้นะครับ เป็นตุ่มเล็กๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมีใบอ่อนงอกขึ้นมานะครับ แต่ประเด็นเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ว่ามันแปลกๆ พาไปดูต้นนี้ครับ นี่พร้อมกับกรรไกรของเรา เราก็จะโซโล่นะครับ ยี่ห้อโซโล่ <laughs> นี่ครับ ก็เป็นต้นพยุงนะครับ เนี่ย มันโค่นนะครับรากมันโค่น รากมันโค่นแล้วใบ แล้วกิ่งเนี่ยมันจะแตกขึ้นมา มั่วซั่วไปหมดครับเพราะว่ามันต้องการที่จะ ได้รับแสงนะครับ ลำต้นมันก็เลยไม่ยืดมันก็เลยสั้นนะครับ เพราะว่ามันแบ่งนะครับแบ่งอาหารไปให้ต้นพวกนี้ แบ่งอาหารไปให้กิ่งนะครับให้ใบพวกนี้เนี่ยผมจะตัดออก ผมจะ เลาะกิ่งออกนะครับเพราะว่า มัน ในอนาคตมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ครับ เนี่ยแต่ว่าใบนี่สวยมากครับ ไม่มีการผลัดใบเลยนะครับนี่ นู่นใบ ดกมากครับ กิ่งก็เยอะเกินครับ นี่แหละเขาว่าพยุงบ้าใบครับของแท้ครับ อ่ะ มันเกิดอยู่ในร่องน้ำนะครับผมนี่ สวยๆครับใบสวยมากครับประทับใจ แต่ว่าลำต้นนี่ไม่ประทับใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป ผมจะแต่งกิ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันคลิปต่อไปนะครับ